รัฐมนตรีการคลังตอบแล้วหลังเพิ่มเราชนะรวมเป็น 6 เดือน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีคนแห่พูดถึงกันเป็นจำนวนมากสำหรับมีข้อเรียกร้องให้ทางกระทรวงการคลังหรือทางรัฐบาลเพิ่มระยะเวลาเยียวยาโครงการเราชนะเป็น 6 เดือน ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับโครงการเราชนะเป็นโครงการเยียวยาสำหรับช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหา cv-19 ในรอบใหม่นะครับเป็นรอบ 2 ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็ทำให้ทุกภาคส่วนหรือประชาชนเดือดร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง นายจ้างต่างๆ ร้านค้าร้านขายนะ จนทางกระทรวงการคลัง หรือทางหน่วยงานรัฐบาล จึงได้ออกโครงการนี้มาเพื่อช่วยบรรเทาให้ประชาชนผ่อนคลายในสภาวะที่บางท่านก็ตกงานกัน ก็อย่างที่เกริ่นไว้ในหัวข้อเรื่องว่ามีคำถามที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ว่ามีการเรียกร้องให้เพิ่มระยะเวลาโครงการเราชนะเป็น 6 เดือน ว่าทางประชาชนมีความเห็นอย่างไรบ้าง ก็เสียงตอบรับส่วนมาก80%ก็เห็นดี ก็เห็นว่าน่าจะเพิ่มนะครับ แต่ถ้าหากว่าลองคิดดูอีกทีนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจากการขยายโครงการเราชนะ 6 เดือน แล้วขอเปลี่ยนเป็นเงินสดแทน อันไหนดีกว่ากัน ซึ่งในข้อเสนอพวกนี้ ชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุด นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ออกมาตอบแล้วเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินคนละ 7,000 บาท ราว 30-35 ล้านคนนายอาคมเผยถึงมาตรการเราชนะที่ออกมาในรอบนี้ที่จะให้เงินคนละ 3,500 บาท เป็นเวลา 2 เดือน รวมเป็น 7,000 บาท โดยยืนยันว่านี่คือมาตรการเพื่อดูแลอย่างครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ซึ่งได้รับผลกระทบ ซึ่งยืนยันไม่มีการเพิ่มเป็น 3 หรือ 6 เดือนแน่นอน เนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอ เราแยกไม่ได้ว่าจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นในการแพร่กระจายสู่กี่จังหวัด ถึงแม้บางจังหวัดอาจไม่ได้รับผลกระทบ แต่มันมีผลกระทบทางอ้อม มาตรการนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนทั่วไป อย่างไรก็ตาม เราก็มีเกณฑ์การช่วยเหลือให้ตรงจุด เช่น บางกลุ่มอาจจะมีระบบเงินเดือนอยู่แล้ว ที่รองรับความเดือดร้อนตรงนี้ เช่น รัฐวิสาหกิจและแรงงานในระบบที่ลงทะเบียนกับประกันสังคม ก็มีมาตรการดูแลอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com